เหนื่อยมากเลยใช่ไหม เช้านี้ยี่สิบสองพฤษภาคมพศหกสามค่ะ มาถึงบันไดนี้พากันพักเลยเนาะ เก่งลูกเก่งเก่งหลายแหงแล้วลูกล่ะ ยายนั่งนำเนาะ อืม บุญรักษาบุญรักษานะคะ บุญรักษาบุญช่วย บุญรักษาสายฟ้าค่ะ บุญรักษาตัวน้อยนะสายฝน บุญรักษาสายฝนด้วย ไม่ไม่ไม่ต้องกลัวอายแล้วลูกยายอยู่ด้วยนะ อายมันซอยจะปั้มน้องมันนิสัยไม่ดี ย่านแหงจนสั่นทดๆเลยเนี่ย ไหนดูแผลที่ตุ๊กแกกัดเมื่อวานดู ตุ๊กแกผีบ้าตอนนั้นน่ะ กัดเท้าเป็นแผลไหนดูแผลลูกเนี่ย ยังไม่หายดีเลย สายฟ้าก็โดนตุ๊กแกกัดนะที่เท้า ไปไปลูกไป ไปได้แล้วลูก เดี๋ยวรับอาหารยายจะมากวาดทางก่อนโลกมากเลย มาลูกมา มาเร็ว มาได้แล้วมา